สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับทุ่งนายามบ่ายเนาะข้างสระน้ำ เลี้ยงปลานะครับผมนะ มาดู <coughs> ถ่ายที่นะครับเตรียม จะ ลงกล้าทำนานะครับผมนะช่วงนี้น้ำก็แห้งเนาะ ฝนตกทุกวันก็จริงนะครับแต่ตกน้อยนะครับผมนะ ดูนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับ แห้งแล้งกันเลยนะครับผมบรรยากาศทุ่งนายามบ่ายนะครับผมนะ มาถ่ายที่เสร็จแล้วเนาะ เมื่อเช้าไม่ได้มานะครับผมนะ เลยมาตอนบ่ายนะครับผมนะเพิ่งเลิกงานมานะครับผม เลยแวะมาชมนะครับ ก็เริ่มไถแล้วก็ สักพักหนึ่งจะสูบน้ำใส่นะครับผมนะ เพื่อหว่านกล้าเนาะ บรรยากาศท้องนายามบ่ายนะครับผมนะ เงียบเหงากันเลยนะครับผม ฝนตกนะครับแต่บรรยากาศแห้งแล้งกลางวันนะครับผมนะเป็นลมพัด ทั้งวันเลยครับวันนี้นะครับผมลมพัดดีนะครับ นะครับ สระน้ำก็น้ำลำลดเนาะ มะม่วงเริ่มออกดอกแล้วนะครับผมออกช่อแล้วนะครับผม ต้นไผ่ต้นมะม่วงนะครับกระท้อนขนุนนะครับ ตะไคร้นะครับเริ่มงามกันนะครับผมนะ ครับต้นขี้เหล็กก็งามเลยนะครับผม เริ่มจะมี ยอดออกช่อแล้วนะครับผมนะ เมื่อกี้เดินไปเด็ด หัวปลีมานะครับสองหัวเดี๋ยวจะไปทำคลิปนะครับให้เพื่อนชมเนาะ ว่าจะทำลาบหัวปลีนะครับผมนึกอยากกินนะครับผมเนาะนะครับ หักไว้แล้วนะครับผมเนาะ ปีงามๆเลยนะครับหัวปีเนาะนะครับผมเนาะ เดี๋ยวได้เมนูแน่นอนครับผมนะ นะครับมะม่วงเริ่มออกช่อนะครับผมเนาะ งามๆเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือเปล่านะครับ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ในส่วนของค่าแรงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ของคนงานครับเพราะว่า ไปจ้างเขามานะครับผมนะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ร้อนๆกันเลยนะครับผม ส่วน ภูเขาที่มองเห็นด้านด้านไกลนู้นนะครับสุดนู้นนะครับผมนะ เป็นภูเขาหลวงนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะ อยู่อำเภอคีรีมาศนะครับจังหวัดสุโขทัยเนาะเป็นอำเภอติดกันกับ อำเภอที่บ้านนะครับแต่ติดกับตำบล ลืมชื่อตำบลซะแล้วนะครับผมเนาะ เป็นเป็นอำเภอติดกันเนาะ แต่มองเห็นนะครับผม จากบ้านนี้ไปถึงเขาหลวงนะครับ ก็ประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับประมาณ โดยอย่างเฉลี่ยอย่างต่ำเนาะนะครับผมเนาะ เพราะว่าจากบ้านไปถึงจังหวัดสุโขทัยเอง ก็ห้าสิบห้ากิโลนะครับผมเนาะ ก็ยังมองเห็นอยู่แสดงว่า เขาสูงมากนะครับผมนะ เคยไปนอนอ่าเข้าดาวปีใหม่เนาะ โอ้โหหนาวถึงกระดูกแล้วนะครับผมความเย็น มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ เขาถ่ายที่นาจะปลูกกล้านะครับผมนะ จะทำนากันแล้วนะครับ ของฝั่งนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับผม สวัสดีครับ